ทำบุญใส่บาตรให้คนที่ตายจะได้รับไหมครับ
หลวงพ่อน่ะได้รับ พิธีอะไร
คุณพ่อจะรับแน่
ได้รับแน่เว้ยทำบุญอุทิศเนี่ยมันมีอยู่ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้
อ๋อ
อัฐานะสี่ฐานะหนึ่ง
ครับ
คำว่าอาฐานะเนี่ยหมายถึงไม่ได้รับ
อ๋อ
มีฐานะเดียวที่ทำบุญอุทิศรับได้ คือเปรตนอกนั้นไม่ได้รับคือถ้าตายเป็นสัตว์แล้ว ฮะ
ครับ
ตายเป็นเทวดาตายเป็นคนไปเกิดเป็นคนน่ะไงมันก็ไม่ได้รับคนอุทิศเนี่ย มันจะมีสะพานเชื่อมหรือเปล่าก็ไม่รู้ ฮะ
สะพานเชื่อมคือยังไงครับ
เหมือนกับ ถ้าเป็นอลัชชีหรือพวกหลอกเขากินพวกขี้โกงเหมือนเราไปฝากเงินกับคนโกงไปให้ญาติเรามันก็โกงไปหมดอ่ะก็มีนะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้นคนที่ควรรับทักษิณาทานก็คือศีลวันโตผู้ที่ทรงศีลผู้ที่มีศีลจริงๆนะ
ครับ
แต่ผู้ที่ได้จริงๆก็คือคนที่ทำนั่นแหละ โอ้ยเนี่ยไปกรุงเทพเนี่ย นิมนต์ไปปีนั้นไปกับพวกครูบาโรน่ะนะ
ครับ
กลางคืนเนี่ยหาก๋วยเตี๋ยวให้ศพกินไปเคาะลงแล้วมากินก๋วยเตี๋ยวกูบอกว่าโอ้มันบ้ากันไปทั้งเมืองแล้วกูบอก
เออ
ตายแล้วมันจะลุกมากินก๋วยเตี๋ยวได้ไง
เออ
มันเป็นประเพณีมันกินได้ที่ไหนล่ะ
เออ
นี่คือความเข้าใจผิด ถ้าจะทำบุญกับทำกตัญญูเนาะ
ครับ
กับพ่อแม่กับคนที่มีคุณต่อเรามาตาปิตุอุปัฏฐานังต้องทำแต่ยังไม่ตาย
อ๋อ
นะ
ครับ
ถ้ารักพ่อรักแม่นะ
ครับ
เหมือนวันเกิดเรานี่หลวงตาเคยพูดนะ วันเกิดลูกเนี่ยลูกหลานเนี่ย นะ
ครับ
วันเกิดของเราเนี่ยคือวันอะไรรู้ไหมวันที่แม่ทรมานที่สุด
อ๋อ
ทุกข์ที่สุด
เจ็บปวดที่สุด
เจ็บปวดที่สุด ทำไมเราไม่ระลึกถึงแม่วันนั้นล่ะ
เออ
วันที่วันเกิดเรา ฮะ
ครับ
พาแม่ไปทำบุญพาแม่เนี่ยวันนั้นนะ
เออ อย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ไม่ใช่ไปกินเหล้า happy birthday อยู่กับเพื่อนนะ วันนั้นเป็นวันที่แม่ทุกข์ทรมานที่สุดเป็นตายเท่ากัน นะเพราะฉะนั้นลูกหลานเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนใหม่เนาะ
ต้องรู้จักด้วยเด้อนะ